สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำขี้วัวนะคะ ใส่หญ้าเนเปียนะคะสำหรับ ไว้เลี้ยงวัวนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นขี้วัวนะคะ ที่เราได้ ตักมา แล้วก็จะมาใส่ตรงโคลนของหญ้าเนเปียเลยนะคะ อันนี้ได้ ปล่อยน้ำใส่ในร่องแล้วนะคะ ได้สูบน้ำ ใส่ในร่องของหญ้าเนเปียนะคะ เดี๋ยวเรานำขี้วัวใส่แล้วเราจะ มาถ่ายหรืออัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมในความแตกต่างนะคะสำหรับการใส่มูลขี้วัวนะคะ เพราะว่าหญ้าเนเปียเขาชอบขี้วัวมากๆเลยค่ะ เราก็จะ ใส่ไป พอประมาณนะคะ ประมาณหนึ่งตักของ กรอนที่เราได้ทำการตัก ตัดไว้นี่นะคะ สำหรับตักขี้วัว เรา ก็จะ บำรุงต้นหญ้าเนเปียนะคะ เพราะว่าหญ้าเนเปียนี้ วัวชอบกินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะนำ คลิปมาลงเรื่อยๆนะคะสำหรับการปลูก หญ้าเนเปียนะคะ ไว้ให้วัว